สวัสดีค่ะ พบกับแนทค่ะ จากร้าน Siam TPL Maxshop นะคะ วันนี้แนทจะมาแปลงโฉมรถตัวเองค่ะ ตัว มาสด้า 2 นะคะ เดิมๆเนี่ยสีขาวขับธรรมดาเดิมๆมานานแล้ว เดี๋ยววันนี้มาทำอะไรกันบ้าง ติดตามชมเลยนี่ เริ่มต้นที่ด้านขวามือสุดก่อนเลย วันนี้นะคะ ตอนแรกอะเปลี่ยนละเปลี่ยนสีไปแล้วจากสีขาวเป็นสีเขียวแบบเนี้ยสดใสเลยแล้วก็เลือกล้อค่ะ ก็เอาเป็นว่าถูกใจกับล้อตัวนี้ค่ะ มีชื่อรุ่นว่า RCT5 นะคะ ตัวนี้จะเป็นล้อเบาแบบ Flow Forming นะคะ มากันแบบสีขาวนะคะ อยากลองแต่งแบบสไตล์สนามกันบ้างนะคะ แล้วก็ยางค่ะจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะ ก็เลือกใช้เป็นตัว Bridgestone ค่ะ 195 50 15 RE 004นะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อย่างหนึ่งนะคะสำหรับรถโหลดนะคะ นี่ค่ะแผ่น underguard ตัวนี้นะคะ เป็นแผ่นอลูมิเนียมติดใต้ท้องรถนะคะ และที่วันนี้เป็นไฮไลท์ของเราเลยที่เราอยากใส่แล้วอยากใส่มากๆเลย นี่ค่ะโช้ค Profender ตัวนี้เป็นรุ่น Drift Series มาในกระบอกเป็นสีแบบน้ำตาล copper ค่ะ สีสวยมากถ้าเกิดว่าทุกคนเห็น detail นะเขาจะเป็นสีน้ำตาล copper ที่มีกากเพชรด้วยนะ แล้วตัวนี้ก็คือโช้คตัวหน้าเป็น strut ปรับเกลียวทั้งหน้าและหลังเลยนะคะ โช้คตัวนี้นะคะสามารถปรับความนุ่มหนึบได้ทั้งหมด 16 ระดับนะคะ เดี๋ยวเขาจะหมุนปรับที่ตัวนี้มาพร้อมกับยางกันกระแทกด้านหน้านะคะ แล้วก็ในด้านหลังเนี่ยก็ปรับได้ทั้งหมด 16 ระดับเช่นกัน ก็จะมีปรับได้ตรงนี้เลย ยางกันกระแทกเขาจะเป็นสีออกครีมครีมกาแฟกาแฟค่ะ เขาคงทำให้รับกับตัวสี copper ตัวนี้ วันนี้เราจะโหลดกันที่ 1.5 นิ้วนะ ตัวโช้คค่ะ ตัวนี้จะเหมาะกับสายสปอร์ตที่ยังเน้นความนุ่มความ firm นะคะ ตัวนี้แล้วก็ตัวโช้คเนี่ยมีการรับประกัน 1 ปีค่ะ หรือ 20,000 กิโลเมตรอ๋อลืมพูดถึงไป ตัวนี้คืออะไรก็คืออุปกรณ์ที่ใส่กับสปริงนะคะ ด้านหลังนะคะ ตัวนี้สามารถปรับความสูงต่ำได้ ด้านหลังยังไม่หมดนะ ก็ยังมีตัวยางกันฝุ่นมาให้ด้วยค่ะ มีราคาอยู่เพียง 19,700 บาทเท่านั้นเอง ราคาไม่ถึง 20,000 บาท วัยรุ่นเนี่ยคือมาใส่ได้เลย ราคาโดนใจการขับขี่ก็เอาใจวัยรุ่นค่ะ แล้วเดี๋ยวเราใส่แล้วจะเป็นยังไงนะคะ รอติดตามชมนะ ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆเลย อยากลองขับโช้คตัวนี้มากๆ แล้วก็ได้ใส่ล้อสีขาวแบบนี้ ซึ่งไม่เคยแบบกล้าใส่มาก่อนเลยค่ะ เดี๋ยวรอติดตามชม ไป นิ่งกริบค่ะ ยางดี ล้อดี โช้คก็ดี perfect ไม่กระด้างเลยจ้า ขับเดิมกระด้างกว่านะตัวเนี้ย แต่แค่เราไม่ชินกับระดับความสูงของเขาเท่านั้นเองขึ้นสะพาน โอ้เข้าโค้งดีมาก เข้าโค้งดีมาก อันนี้คือไม่ได้ผ่อนเลยนะ ตึงๆโอ้ประทับใจ ประทับจิตประทับใจมาก โช้คดีๆสักคู่นี่นะ การขับขี่มันจะดีขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยอะ ลดอาการโคลงขึ้นได้แบบชัดเจนมาก โอ้ อันนี้103 103ไปแล้วจ้ะ คือนิ่งกริบเลยโค้งลงสะพานกันนะคะเพื่อนๆ นวลเนียนทำได้ดีมาก โอ้ ไม่น่าเชื่อนะว่าโช้คราคา 19,700 จะทำได้ดีขนาดนี้ ได้ทั้งโช้คได้ทั้งสปริง การทดสอบต่อไปนะคะ ก็จะเป็นถนนคอนกรีตนะ มันจะเป็นงานที่ ทดสอบความนวลเนียนได้อย่างชัดเจนที่สุดเลย เพราะว่าคอนกรีตมันมีพื้นที่แข็งกระด้างหน้าเขาจะกระด้างกว่าพื้นถนนที่เป็นพวกยางมะตอยอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็เส้นรัตนาธิเบศร์มันมีการที่เหมือนว่าซ่อมถนนมาเยอะแล้ว เราจะมาดูกันนะว่าถ้าตัวโช้คตัวนี้อยู่ในรถ มาสด้า 2 แล้วก็ใช้โช้คตัว Diff Series เนี่ย จะมีความรู้สึกแบบ feeling ประมาณไหน อ่ะ จากโซนด้านหลังนะคะ ก็จะมีความสะเทือนบ้างเล็กน้อย ตรงนี้มันก็จะมีเสียงยางบ้างนิดนึงนะ ด้วยความกลุ่มสปอร์ต แต่ว่าไม่ได้ดังขนาดนั้น ด้วยความ RE 004นะคะ ยางก็คือจะ มีความแข็งแรง แก้มยางแข็งแรง แล้วก็เนื้อยางของเขาเนี่ยมี tread wear แค่ประมาณ ไม่เกิน 300 200 กว่าๆเท่านั้นเอง พื้นคอนกรีตชัดๆ เน้นๆเลย แต่โซนนี้ยังค่อนข้างเรียบอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโซนด้านในดูนะ มีความตึงๆ มีความแบบรู้สัมผัสว่ารูดบนถนนที่ไม่ได้เรียบเสมอกันบ้างอ๋อแล้วก็ขอฝากโปรโมชั่นไว้กับเพื่อนๆหน่อยนะคะ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะ ขับ มาสด้า 2 เหมือนกันนะ มีโปรสุดพิเศษให้ก็คือจากตัวนี้ราคา 19,700 บาท ถ้าเป็นเพื่อนๆชาว Mazda ที่เห็นคลิปนี้ รับรองได้เลยว่าไม่ถึงแต่เราไม่สามารถพูดโปรโมชั่นได้ว่าจะเท่าไหร่ แต่ให้ราคาที่ประทับจิตประทับใจแน่นอนค่ะ ใช้เองใช้เองเราชอบใช้เองเรารัก แล้วราคาคือแบบดีงามมาก และนี่ก็คือตัวรถ มาสด้า 2 ของแนทเองนะคะ ที่ทำการเปลี่ยนโช้ค Profender รุ่น Drift Series ไปนะคะ แล้วก็เปลี่ยนแม็กเป็นตัวล้อเบา RCT 5 สีขาวนะคะ แต่ซึ่งตอนนี้ก็คือใช้งานไปแล้วก็จะไม่ขาวแล้วล่ะ ก็อาจจะกลายเป็นสีดำไปแล้ว แล้วก็ยาง Bridgestone นะคะ สำหรับเราเป็นสายที่ ไม่ค่อยขับโหลดมาก็จะมีความเกร็งๆบ้าง จากการที่ได้ทดลองขับได้ใช้งานมาอยู่สักระยะหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะประมาณ 2 สัปดาห์ละ ก็รู้สึกว่า feeling การขับเนี่ยค่ะประทับใจมากเลยจากที่คิดว่าจะมีความแข็งกระด้าง ปรากฏว่าทำได้นุ่มนวลดีมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ชอบขับรถเร็วตัวนี้ต้องห้ามพลาดเลยนะคะ รับรอง feeling การขับขี่ดีกว่าเดิมแน่นอน อันนี้จากความเห็นส่วนตัวนะ แล้วก็ขอฝากร้านเอาไว้นิดนึงค่ะสำหรับร้านแนทนะคะ อยู่ใกล้บริเวณวัดสวนแก้วจังหวัดนนทบุรีนะคะล้อยางโช้คเบรกช่วงล่างนะคะ ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะ